มักมากไม่ได้เป็นกันทุกคนหรอกค่ะ มักมากคำนี้ใช้กับคนที่เอาแล้วทิ้ง ถ้าเอามาแล้วดูแลเขาดีต้องใช้คำว่ารับผิดชอบ จริงๆไม่ใช่แค่ผู้ชายปากีหรอกค่ะที่เป็นผู้ชายที่ไหนก็ต้องการถ้าเห็นเพศตรงข้าม สาบานว่าไม่มีความรู้สึกอะไร แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราได้มาแบบถูกต้องจากการแต่งงาน ไม่ได้ไปลักกินขโมยกินหรือไปทำผิดประเวณี เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายอยากจะแต่งงานเพิ่มมันก็ไม่ผิดนะคะ อย่างน้อยๆมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง และไม่ได้ทำให้ตัวของเขาไปทำผิดแต่อย่างใด ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูไม่แฟร์สำหรับภรรยาคนแรก แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราแต่งงานกันอย่างถูกต้อง โดยที่ไม่ไปแอบเป็นชู้ โดยที่ไม่ไปแอบมีอะไรกัน โดยที่ไม่ได้มาจากการแต่งงานให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคำว่ามักมากสำหรับขวัญมันใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าได้มาอย่างถูกต้อง โดยที่ไม่ผิด แสดงว่าคำว่ามักมากมันใช้ไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะคำว่ามักมากมันจะใช้กับคนที่ได้สิ่งสิ่งนั้นมาโดยไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะ